เจ้ากำลังสิพากันข้ามไปฟังพุ่นครับพี่น้อง พี่น้องทาง ฝั่งซ้ายของเฮา มาซื้อสินค้า เพื่อที่ไป งานบุญครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เขาเจ้าก็ใจดีกันพี่น้อง โอ้ โชคดีทุกคนเด้อครับ เวลาฟังพูดมีงานบุญบ่
นี่ครับ
มื้อนี้บ่
มื้ออื่นครับ
มื้ออื่น เอาหมวกไปขายบ่นะคืออัน
โอ้เอาไปนั่นเซียงซี่
โอ้เซียมซี่นี่ถั่วหยังครับแม่เนี่ย
ถั่วดำ
ถั่วดำเป็นหยังคือเลือกทิมครับ
มันไม่น้อย
โอ้มันน้อยๆ ประติมากรรมทางธรรมชาติครับพี่น้อง พี่น้องเห็น หินตั้งบ่ครับ หินมันตั้งอยู่ข้างบนคล้ายๆจานบินนี่พี่น้อง จานบิน ยู เอฟ โอ ทางลงก็สั้นในจักหน่อยครับบ้านกุมตั้งอยู่อำเภอโขงเจียมครับจังหวัดอุบลราชธานี ขับรถเข้ามาทางผาแต้มเลยพี่น้องจะมีป้ายบอกอยู่เลี้ยวขวาทางบ้านหนองผือน้อย เข้ามาได้เลยครับขับรถลงมาเลยกะ นี่แหละครับบ้านกุม ด้านหน้าเฮา ตรงไปอีกสองหมู่บ้านเป็นบ้านตามุ้ย แล้วกับบ้าน ท่าหลงครับบ้านท่าหลงนี่เป็นบ้านของ ชนเผ่าบลูเนาะเผ่าบลูที่อพยพมาจากประเทศลาวสมัยแต่ก่อนครับมาจากแขวงจำปาสัก แต่แอดมินไปรีวิวมาแล้ว พี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังใดครับ บ้านกุมนี่ก็ ยังรักษาความเป็น วิถีอีสานครับบ้านเลื่อนเป็นบ้านไม้ บ้านไม้แบบดั้งเดิม ยังมีให้เห็นอยู่หลายหลัง ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนิดๆครับ บ่าวโจขับรถมาจากอำเภอบุณฑริก มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิง ผาแต้มแก่งพิสมัยไปทางซ้าย กลุ่มผ้าทอบ้านกลุ่ม สวนเกษตรริมโขง จากสารบ้านทะลง บ้านทะลงไปแล้ว พี่น้องก็ลองไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยครับ โอ้บ้านเขาเจ้างามดอกสองหลังสามหลัง เป็นบ้านใหม่ทั้งนั้นเลย เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวครับโซนนี้ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ บ้านกุ่มนี่มีหยังไปตาเบิงเลยครับ
มีเป็นตะเบิงอยู่
มีหยังไปตะเลาะเบิงแน่ มองงามๆสถานที่ท่องเที่ยว
วิวสวย
วิวสวยริมโขง
ๆวิวสวยริมโขงค่ะ
ออกไปทางนี้เหรอแม่
นี่ค่ะออกไปทาง
อ๋อไปทางนี้
ค่ะไปทางวัด
อยู่ทางวัดคุณแล้วครับมันคักตาย
ออกไปทางพุ่นน่ะบ่ครับทอผ้าเขาเจ้าก็ยังผ้ากันทออยู่บ่
ฮะ
ทอผ้ากลุ่มทอผ้ายังมีปะ
มี
มีอยู่ โอ้ โอ้ทางนั้นขายหมากบกด้วยนั่น หมากบก หมากบกกล้วยหอม มาเลาะชมบรรยากาศครับมาถ่าย รีวิว
นี่ออกไปไหน
ได้ได้ครับผม เดี๋ยวผมไปนี่จักหน่อย
เดี๋ยวก็จะมันที่ทางลงตลาดทางบากกันยาง
ครับ
ไปชมทางละว่ามันติดกับ
ฝั่งลาวฝั่งพุ่นเป็นบ้านหยังนอครับ
บ้านสุระค่ะ
บ้านสุระ
แม่นแม่นค่ะ
บ้านสุระนี่เมืองสนาสมบูรณ์ป่ะครับ แขวงจำปาสักเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ภาษาขุนทางเนื้อทางแม่สารวัตร
โอ้ครับผม
ออกจากตลาดทางบากจะไปทางวัดทางวัดแท้
บ้านสุระบ้านสุระ โอเคครับขอบคุณครับผม
วัดคุณแล้วมันคักหลาย
ได้ได้ครับขอบคุณครับ นี่ครับหมากโบก หมากโบกนี่เก็บมาไปใหม่เลยเด้เนาะ อ้าวพี่น้อง แถวนี้ต้นบะบกหลายครับตรงไต่ผาแต้มนี่ ผมไปบ้านท่าลงมามีต้นบักบกนี่ครับพี่น้อง ร้านค้าชุมชน อุดหนุนสินค้าชุมชน กล้วยหอม กล้วยหอมทองงามๆหวีเท่าไหร่ครับนี่กล้วยนี่
ละสี่สิบ
หวีละสี่สิบไปซื้อกรุงเทพบ่ได้ได้สี่สิบ ร้อยกว่าพอแล้ว มะขามหวานมะบก มะบกซ้ำนี่ประมาณเท่าไหร่แม่
ร้อยเดียว
อันนี้ร้อยเดียวคั่วหรือยังเนี่ย
สดจ้า
สดๆมะบกสดๆเลย แต่เฮาสิบ่ได้อุดหนุนเพราะว่า ผมบ่มีมองเอาไปมีแต่
เป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
เสื้อ ซื้อซาดมาหันตัวอันหนึ่งมาทานบ้านทาลงมา นี่ครับเมล็ดพันธุ์ พืช แล้วกล้วยฉาบก็มี ปลาแดกก็มีปลาแดกนี่เฮ็ดเองบ่ครับ โอ้ปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้อง ร้านค้าชุมชนบ้านกุมครับพี่น้อง ร้านน้อยๆ ขายสินค้าแบบปลูกเองเฮ็ดเองนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ไม่เฮ็ดหยังครับนั่น
กล้วยฉาบค่ะ
โอ้กล้วยฉาบทำเองเลย
ค่ะ
โอ้
เลยค่ะ
กล้วยฉาบเอาไปว่างขายหมองนี่จะบอก
แม่
โอ้คนละร้านบอกคนละร้าน
ฮะ
คนละล้านค่ะ
คนละล้าน กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบแล้วก็ไปคลุกน้ำตาล
คลุกน้ำตาล ขายถุงเท่าใดแม่นั่น
อิหยังค่ะ
ให้กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบที่ก็เฮ็ดถุงห้าสิบตะกี้ก็เฮ็ดถุงละเศร้าอันนี้น้ำมันก็
ห้าสิบ
ถุงละเอิ้นถุงละเจ็ดสิบบาทถุงละโล
อืม
ค่ะอยู่ในบ้านเฮามันแพงน้ำมัน มันไปซื้อมาเป็นปี๊บจังซี่ก็บ่คุ้มค่า
อ่า อันนั้นบักนาวบ่ถุงใหญ่ๆนั่น
แม่นค่ะ
ถุงเท่าใดน่ะ
ถุงละสี่สิบบาทถุงละโล
ถุงละโล นี่พี่น้องบักนาวอันนี้ใหญ่เลยนี่
ห้าบาทเท่านั้นค่ะ
มะนาวบานเฮา บักบกก็มี
บกก็มี
นี่เด้พี่น้องสวนกล้วยน้ำว้า สวนกล้วยเขาเจ้าก็ตัดกล้วยจ้ะนี่ไปเฮ็ดกล้วยฉาบขาย <laughs> ไปเบิงริมน้ำโขงกันครับ บรรยากาศริมน้ำโขงกัน ว่าจะเหมือนบ้านตามุยกับบ้านนั้น ท่าลงบอ บ้านก็เป็นชุมชนน้อยๆครับพี่น้อง ชุมชนน้อยๆอันนี้ทางไป สุดทางแล้ว แต่เอาเหลือมาทางนี้ สวัสดีครับยาย ยายทำอะไรน่ะ
เลือกในบกเลือกให้อันทั่ว
ในทัวร์บอกขออนุญาตเด้อยายเด้อ
จ้า
ลูกหลานมาเที่ยวซื้อดอกครับ มาเที่ยวบ้านหมู่บ้านท่องเที่ยวเนาะ นี่ทัวร์หยังครับแม่เนี่ย
ถั่วดำ
ถั่วดำเป็นหยังคือเลือกทิมครับ
ถั่วดำ มันไม่น้อย
โอ้มันน้อยๆ
จ้ะ
โอ้
เอาแต่ไหนง่ายๆง่าย
อันนี้ขายเป็นกิโลว่าจังไดครับ
ๆโลสี่สิบบาทค่ะ
โลสี่สิบบาทโอ้ปลูกริมน้ำโขงเลยบ่ครับ
แมงดูท่านี่เก็บขึ้นมาเอาทีหาแมง
โอ้
แห้งตากเหลือกข้างงามเอาไปเฮ็ดขนมเอาไปต้มหวานเอาไปห่อข้าวต้มได้เบิด
อืม ครับอันนี้คือความสุขของยายเลยแม่นบ่นี่ครับเฮ็ดแบบนี้ <laughs> คือสิบ่มีความทุกข์แล้วเนาะผมว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ
จ้ะ
สบายสบายบรรยากาศก็ดีพี่น้องก็หลาย แถวบ้านก็ เป็นตาอยู่ครับพี่น้องเงียบสงบดี บรรยากาศดีขนาดฝ้ายยายก็ปลูกริมน้ำโขง
แม่ง อยู่น้ำกันเทิง ฝ่ายผู้วางเทิงตัววางลุง
อืม บ้านสามหลังนี่ติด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 กันเลยเนาะสามหลัง บ้านใหม่แบบทรง ยุคเก่าๆอ่ะพี่น้อง บ้านคุณแม่สำเนียงเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับยายอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
จ้ามาได้ใส่
มาจากบุญทลิกครับ มาท่องเที่ยวผมไปบ้าน บ้านยังกับบ้านสุดบ้านทะลง
ลูก มัทโลก
แล้วก็บ้านตามุยมาแล้ว
จ้า
แวะบ้านกลุ่มเดียวสิไปหนองผือต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องคือหน่อย
ครับ <laughs> มาทางนี้ต่อครับ หลังจากเขาเอากับ ยายแล้ว เลาะไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวพอน้ำทางลงน้ำโขงก็สิพาพี่น้องแวะ ลงไปเบิ่งครับบรรยากาศ ริมน้ำโขง สวัสดีครับ พากันเฮ็ดหยังน้อหมองนี่
ยังก็ค่ะ
พากันนั่ง
นั่งเล่น
นั่งเล่น
จ้า นั่งเล่นหอนร้าย
<laughs> นั่งเล่นนะบ่ม่วงดกดีเนาะ
ครับครับ
มันหอน
ทางนี้ลงไปน้ำโขงได้บ่ครับ
ครับครับได้
ได้อยู่จ้ะ
โอ้เป็นท่าเรือว่าจั่งใดเนาะ
ท่าเรือมันมีก็ได้ท่าวัดก็ได้ท่าวัดยัง
ตอนนี้ก็ไปตะเบิงอยู่เนาะเดี๋ยวผมลองไปเบิงจักหน่อยก่อน
ท่าท่าวัดไปท่าวัดก็แห้งไปตะเบิง
จ้าเบิ่งได้ค่ะไปเบิ่งได้จ้ะ
ครับผม
ไปท่าวัดแห้งมุมไกลดี
ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับพี่น้อง ทางพูนเป็นบ้านสุละ บ้านสุละ เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักครับสปป.ลาวใต้ ศาลากับแบบศาลาทรงเก่าๆพี่น้องเมืองระเบียงใหม่ อากาศเย็น ไปมองไหนมากะสร้างฮ้อน มาอยู่มองนี่ อากาศเย็นขนาดเลย เย็นสบายๆนอนเว้นเป็นตะมวน ป้าดวิวงามกันนะพี่น้อง ทางลงไปท่าน้ำโขง บ้านกุมครับ เป็นหัวแบบ ใส่ไม้จ้านี่แหละครับ ที่มันพัดไหลมาตามน้ำโขง เขาเจ้าก็ล้อมหัวเพื่อบ่ให้งูให้ควายมันเข้า เหมือนทางฝั่งลาวก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับล้อมรั้วไว้ ทั้งปุ่นเป็นท่าเรือแล้วก็บ้านสุระครับ บ้านสุระทางลงก็คือบ้านเฮาเลยได้ซูมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย บ้านสุระ แล้วก็ทางพุ่นก็เป็นหน้าผาคือกันครับคล้ายๆผาแต้ม แต่ว่าอาจสิบ่มีภาพเขียน ทางลงท่าก็ คือจะงามลงง่ายกว่าทางฝั่งเฮา ทางพูนก็เป็นแกงครับ เป็นแกงผมแวะไปกินข้าวทางพุ่น แล้วก็ย่างเข้ามาได้อยู่ย่างเข้ามาได้อยู่แล้วก็ข้างหลังจะข้าง ตรงกลางเขาจะเป็นร่องน้ำร่องน้ำแคบๆแล้วครับ เรือก็แล่นผ่านได้ แต่เรือใหญ่บ่น่าแล่นได้มั้งผมเพราะว่ามันแคบแห้งทั้งพุ่น ข้างล่างก็จะเป็นเรือประมงของชาวบ้านครับอาชีพ เสริมเลยคือการ ประมง มีแต่ทุนครับน่าจะเป็นทุนใส่หม้องใส่ อุปกรณ์หาปลาของพี่น้องชาวบ้านครับ ผมอยากไปเที่ยวทางฝั่งลาวด้วยพี่น้องแต่ว่าบ่สามารถไปได้ ถ้าเป็นพี่น้องแถวนี้ก็น่าสิข้ามไปได้อยู่ไปมาไปมาเพราะว่าฮู้จักฝั่งพุ่น แต่เป็นคนต่างถิ่นคือบ่าวโจมานี่ อาจสิบ่ได้ครับไปฮอดพุ่นโดนกองหลอน แป่แล่น <laughs> บ่ได้กลับมาบ้าน <laughs> เสียเงินเสียคำอีก เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปครับเดี๋ยวจะลงไปทางเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก ถ่ายบรรยากาศทางฝั่งลาวพี่น้องเบิงจักหน่อย อาจจะลงไปเดือนละประมาณ เทื่อถึงสองเทื่อแล้วแต่โอกาสครับสลับกับบรรยากาศฝั่งไทยเฮา ไปต่อครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางวัดทางว่าก่อนนะ บรรยากาศบ้านกลุ่มนี่ประทับใจที่สุดเลยวิวงามครับ สามารถเห็นบ้านทางฝั่งลาวได้ชัดเจนกว่าทางบ้าน ไอ้บ้านนี้ก็บ้านท่าลง บ้านท่าลงก็บ่บ่ค่อยเห็นหมู่บ้านนะครับแต่ว่าเห็นวิวงาม โอ้บรรยากาศริมโขงนี่ สุดยอดอีหลีอ้อนซ่อนพี่น้องที่มีบ้าน แล้วก็มีที่ดินติดแม่น้ำโขง วัด สว่างท่ากุ่ม วัดสว่างท่ากุ่มครับ เป็นอุโบสถ งามๆโอ้ทางนี้มีพญานาคพร้อม มีพญานาค เป็นบรรยากาศดีแท้ พี่น้องชาวบ้านก็มานั่ง รวมตัวกันอยู่นี่ พญานาคครับพี่น้อง ศรีสุริยะวรมันน่านเจ้านคราช ติดแม่น้ำโขงส่วนมากกะสิพญานาคหลายครับ อันนี้เขียนว่าแกงอย่างน้อนี่ ฮักแพง บ้าน บ้านอีหยังน้อนี่ <laughs> อ่านบ่ได้ บ้านกลุ่ม โอ้ทางพุ่นเรือ สวัสดีครับ อันนี้ลงไปได้บ่ครับพ่อ โอ้ทางพุ่นเรือกำลังมาพี่น้อง เรือ เรือมาจากทางพุ่นพี่น้อง ทางนี้เพิ่นกำลังม่วนกันอยู่ <laughs> ว่าทางนี้กำลังม่วนกันอยู่เนาะ
เอาหกโมงเช้า
<laughs>
หาสี่โมงเช้าเอาเดี๋ยวจะเป็นกากับข่อย
ไป
กันแล้วเว้ยมันจะแม่นเว้ย แม่ข่อยเบิดมือมันก็บ่แม่นแล้วเว้ยเนาะ
นี่ครับริมน้ำโขงเขาเจ้าก็จะพากันปลูกฝ้าย ฝ้าย แต่บ่มีไผเก็บหล่นเต็มเบิดเหรอ นี่ทางลงท่าครับพี่น้อง ขี้ทอดบ้านเจ้าของอยู่จังหวัดพะเยา ริมมันแม่น้ำยมนะครับสิลงท่าแบบนี้ล่ะ สมัยก่อนสมสมัยก่อนบ่ท่านมีอันสะพานกับทางลงแบบนี้เลยเป็นสะพานใหม่ <coughs> สบายดี มาจากบ้านไหน ทางพุ่นบ่ โอ้มาเห็นหยังล่ะ พี่น้องฟังพุ่นครับ <laughs> บ่มีหยังบ่มีหยังถ่ายวิวซื่อทางพุ่นบ้านหยังเนาะ
สุระครับ
บ้านสุระสามารถข้ามไปมาไปมาได้เลยบ่ โอ้ บ้านสุระ เขาเจ้าพากันข้ามมาง่ายเด้ ถือกล่องมาเขาเจ้าพากัน ลบอยู่คือบ้านบ้านเฮาก็บ่มีปัญหาดอกครับ แต่ทางเฮาไปข้ามไปฟังพุ่นบ่แน่เด้อเพราะเฮาบ่มีเอกสาร ถือแป้แล่นได้อยู่พุ่น พี่น้องรู้จักแป้แล่นบ่ครับ มัดมือไขว้หลังคือจังเขามัดแล่นนั่นนะพี่น้อง บักถั่ว ริมน้ำ เขาเจ้าก็ปลูกข้าวโพด โอ้บรรยากาศ ริมน้ำโขงดีขนาดพี่น้อง ผมว่าพี่น้องต้องชอบต้องมา เรือแล่นมาจวดจวดจวดเลย อันนี้ก็เป็นระบบสูบน้ำแบบไฟฟ้า นั่นบ้านสุระเมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักลาวใต้ อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกถั่ว แล้วก็ข้าวโพด นี่น่าจะถั่วฟักยาวมั้งนี่ ปลูกกันเต็มๆอยู่ โอ้งามขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ทางปุ่นไปทางลงที่ผมเคยไปมาแล้ว ห้อยทางปุ่นเปิดเพลงตุ่มตุ่มตุ่มพี่น้องได้ยินบ่ ได้ยินเสียงเพลงบ่แม่นมีหมอลำบ่มีงานบุญบ่อ๋อเพิ่นมีงานบุญ พ่อใหญ่ว่างั้นแล้วว่า มีงานบุญเพิ่นว่าข้ามมาจากฝั่งพุ่น เขามีงานบุญบ้านแถวนี้เป็นท่าเรือครับ นี่เรือ แล้วก็ปลูกมันแก้ว ปลูกมันสำปะหลังปลูกไปเสร็จแล้วพี่น้อง น้ำโขงกว้างใหญ่ไพศาล ผมอยากข้ามไปฝั่งพุ่นแห้ง ถ้าข้ามไปได้ผมสิไปแล้วมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศที่ฝั่งพุ่นเพราะว่า อาจสิเป็นคนละโลกกับบ้านเฮาเลยก็ได้ คือจังผมข้ามจาก ช่องตะอู ไปฝั่งลาวมันจะคนละคนละ feel คนละ feeling กันเลยพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเว้าเปรียบเทียบนะก็คือคนละแบบเขาเห็นแบบนี้ก็เว้าแบบนี้นะพี่น้อง เว้าแบบ เว้าแบบเป็นแป้นน่ะนะเว้าแบบจังไดล่ะ ก็เห็นแบบนี้นะ แต่ว่าอยู่บรรยากาศแบบนั้นก็ โอเคบ่วุ่นวายกับสังคม บางเทื่อเฮา ดิ้นรนสู้ชีวิตมาขนาด ผมก็ดิ้นรนตั้งแต่ผมจบม.หก ไปเรียนอยู่กรุงเทพ เรียนอยู่กรุงเทพแล้วก็ พอพอเข้าป.ตรีปั๊บผมก็ไปเรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่น ไปเรียนญี่ปุ่น ไปอยู่ที่เมืองที่ศรีวิไลต่างจากประเทศไทยเลย ประเทศไทยนี่ล้าหลังจากประเทศญี่ปุ่นประมาณสี่ถึงห้าสิบปีพู้นล่ะ แต่ว่าไปอยู่ญี่ปุ่นมันก็เป็นอีกโลกนึง ไปหาความ ความสบายไปหาความแบบว่าศรีวิไล สุดท้าย ฮู้บ่พี่น้องความสุขอยู่ไสความสุขอยู่บ้านเฮาอยู่แบบนี้ ง่ายๆแบบนี้ มื้อนี้ผมเลาะเบิดมื้อเด้แต่ว่า เวลาคือเวลาเหลือเฟือนะครับถ้าเป็นอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ในเมืองเนี่ย รู้สึกว่าเวลา มื้อหนึ่งมันสิเร็วขนาดเลย เพราะว่าผมก็เคยไปอยู่กรุงเทพมาเราไปทำงานในออฟฟิศ ไปอยู่บริษัทใหญ่มาแล้ว สุดท้าย นี่ครับความสุขของเราอยู่แค่นี้แหละ โฟกัสเฉพาะความสุขที่เราเห็น บ่ต้องมีเงินทองมากมายก็ได้ ถ้าโฟกัสแค่ความสุขเงินสิบ่จำเป็นใน บ่บ่แม่นบ่จำเป็นครับสิบ่สำคัญสำหรับเฮาเลย เวลาฟังพูดมีงานบุญบ่
มีครับ
มื้อนี้บ่
มื้ออื่นครับ
มื้ออื่นโอ้งานบุญ มาละแบกเหี่ยเนาะข้าวปุ้น โอ้ เพิ่นมาเอา ของค่อยๆลงท่าเด้อนั่น พูดครับ เด็กหน่อยทางลุมทางฝั่งลาวพุ่น บรรยากาศการ ลำเลียงสินค้า <laughs> อย่าไปงานบุญนำเด้ไปจังไดล่ะบัดนี้ ต้องเฮ็ดเอกสารอยู่บ่
ผมบ่ฮู้
บ่ อันนี้กำลังสิพากันเมื่อเด้ซั่นน่ะ โอ้ ไปตะม่วนเด้พี่น้องไปนำเพิ่น สบายดี
สบายดี
เอาหมวกไปขายบ่นะคืออัน
โอ้เอาไปนั่นเซียมซี
โอ้เซียมซี่
จ้ะ เอาไปกินกับปุดเด้อจ้ะ
ไปตะม่วนนะอย่าไปเล่นน้ำเด้
ไปมื้ออื่นก็ไปนำเพิ่นมีเรือแล่นเที่ยวอยู่
คือผมต้องเฮ็ดเอกสารหยังอยู่บ่ครับ
บ่นะจ้ะ
โอ้
ไป
บ่มีญาติอยู่พุ่นก็ไปได้เนาะ
ได้ไปเลาะไปเที่ยว
โอ้มื้ออื่นงานบุญพี่น้องบ้านกุ่ม อย่าไปนำเขาเจ้าเด้มื้ออื่น มื้ออื่นสิมาแต่เช้า ไปรอเล่นน้ำเพิ่น เขาเจ้ากำลังสิพากันข้ามไปฝั่งพุ่นครับพี่น้อง พี่น้องทาง ฝั่งซ้ายของเฮา มาซื้อสินค้า เพื่อที่ไป งานบุญครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เขาเจ้าก็ใจดีกันพี่น้อง โอ้ โชคดีทุกคนเด้อครับ มื้ออื่นว่าสิได้ไปนำเขาอยู่บ่น้อพี่น้องมื้ออื่นถ้าเบิ่ง ถ้าว่าผมได้ไปแสดงว่าผมได้รีวิวคลิปถ้าว่าบ่ได้ไปก็ โอกาสหน้าครับเดี๋ยวไปบุญบ้านเหียงเอา เขาเจ้าไปล่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเขาเจ้าขับเรือไปฮอดหม้องใด สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศครับบ้านกุ่มก็บ้านสุราครับ พี่น้องที่ข้ามไปเป็นพี่น้องทางสปปลาวเฮา ข้ามไปแล้ว มื้ออื่นมีงานบุญครับ เขาเจ้าก็พากันมาซื้อของ มาซื้อเครื่องประมาณนี้ ข้ามไปฝั่งลาวครับ ฝั่งพุ่นเป็นบ้านสุระ เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักลาวใต้ครับ นั่นพี่น้องได้ยินเสียงบ่ ผมจะท้าทายนี่แหละพี่น้องผมสิบ่ตัดต่อเด้อผมสิท้าเบิ่งว่าเรือนั่นไปฮอดไสพี่น้องก็เบิ่งพร้อมกันครับ ใช้เวลาจักนาทีข้ามไปนี่ประมาณ บ่ถึงสองนาทีดอกมั้งคราวเดียวไปพบฮอดพุ่นล่ะ นั่นพี่น้องได้ยินเสียงบ่ เสียงเพิ่นประกาศเสียงตามสายงานบุญฝั่งลาว โอ้ สุดยอดดี นั่งเรือแบบบ่มีร่มชูชีพอะครับบ่มีเสื้อชูชีพก็ไปได้ โอ้สวยงามอีหลี นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนสองฝั่งโขงพี่น้องไทยลาว ก็เป็นพี่น้องกันแหละครับ แต่ปู่แต่ย่าสมัยตะกี้ก็เป็นพี่น้องกันอยู่ฝั่งพุ่นแน่อยู่พี่แน่สมัย บ่ทันล่าอาณานิคมอาจจะแบบอยู่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแน่ซี้นะครับคนอยู่ฝั่งขวาก็ พอเขาแบ่งดินแดนปั๊บก็จะเป็นคนไทย ฝั่งพุ่นก็จะเป็นคนลาว มันก็จะเป็นจังซี่ ที่จริงสมัยตะกี้ก็อาจจะเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันก็ได้ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าประวัติศาสตร์เป็นจั่งใดแถวนี้นะ แต่ผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนฝั่งนี้ฝั่งเฮา มีพี่น้องเชื้อสายเดียวกันอยู่ฝั่งพุ่นมี เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน แล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ขอแล้วครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้องบรรยากาศสองฝั่งโขง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งพุ่นเอิ้นฝั่งซ้ายเนาะ มื้ออื่นมีงานบุญ ผู้ใดอยาก มาก็มาได้ครับ แถวนี้มีซอยไปอยู่บ่เนาะหรือว่าซอยตัน น่าสิไปได้อันนี้เป็น โรงเรียนครับพี่น้องโรงเรียน โรงเรียนบ้านกุ่ม โอ้โรงเรียนก็สะอาดสะอาดร่มรื่นดี นี่ครับโรงเรียนบ้านกุ่มไป แล้วก็ ผัก โอ้ผักเขาเจ้าก็งามปลูกผักเองเลย โดยเฉพาะผักบุ้งงามเขียวเลย พ่อพี่น้องเพิ่น กำลังเปกอยู่ <laughs> ชวนเปกอยู่พี่น้องแต่บ่ได้แวะน้ำเพิ่น สุดยอดบรรยากาศดีๆต่อพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นซอยไปอีใดอีก เป็นซอยลงไปลงไปซอยนี้ก่อนนะ เพราะว่าว่างานบ่ทันได้ไป บ้านก็เป็นบ้านใหม่ทรงแบบเก่าๆก็หลาย ลบมามองเก่า <laughs> โอ้เฮาดีกันนะมาตัวนี้ <laughs> มารอทางนี้ต่อครับพี่น้อง คือสิเป็นทางเก่าอยู่บ่ทางเก่าได้บ่นี่แต่มุมใหม่ครับ ที่ขึ้นไปเนินทางพุ่น เห็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่ ก็งาม บ้านหลังนี้คือจังบ้านญี่ปุ่นนี่พี่น้องบ้านหลังนี้ ขึ้นไปไปบ้านหนองผือน้อย อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจในเด้อครับแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจบ่าวโจกันหลายๆ ผู้ใดอยากสนับสนุนก็ทักทายมาหาบ่าวโจได้ครับอยากให้ไปรีวิวหมองใด ก็บอกบ่าวโจได้ ถ้าว่าบ่ไกลเกินไป เกินความสามารถเจ้าของก็สิพยายามไปครับพี่น้อง ทางนี้ครับทางขึ้นเนินแล้วจะขึ้นไปบ้านหนองผือน้อย เดี๋ยวบ้านหนองผือน้อยจะรีวิวให้เบิ่งอีใน อี พี หนึ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอขับรถขึ้นเนินก่อนครับสวัสดีครับ